ในการทำโฆษณาหรือว่าอะไรเนี่ยในส่วนของ Facebook หรือว่า TikTok เนี่ยให้เลือกอะไรนะคะสำหรับผู้สาวแนะนำให้เป็น Facebook อยู่นะคะแล้วก็ TikTok ก็อาจจะยิงได้เนาะในในส่วนของยิงแอดทิกตอกแบบยิงอสังหาย,ยิงขายที่ดินขายบ้านเนี่ยแต่แต่นะคะประโยชน์เขาเรียกอะไรอ่ะสิ่งที่คาดหวังเนาะ ผลลัพธ์ที่คาดที่ที่คาดหวังได้ก็ยังคงเป็นบน Facebook อยู่เนาะ,ะบนแอฟสีฟ้านะคะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะก็สำหรับวันนี้ก็อันนี้คือเราคุยเล่นๆกันในในลักษณะว่าเอ๊แบบว่าออนไลน์วิชาทางออนไลน์เนี่ยจะมาช่วย เกี่ยวกับชีวิตของแบบพวกเราได้ยังไงบ้างไม่ว่าจะอาชีพไหนเมื่อกี้คุณสาวพูดในเรื่องของอาชีพอสังหาริมทรัพย์เนาะก็ขายบ้านขายที่ดินและหาก้องเราก็สามารถที่จะอันนี้บนเพลแพลตฟอร์มถามว่า